ใครล่ะใครได้ประโยชน์
อืม ครับ
นะครับมันเป็นการตัดตอนผูกขาดตัดตอนไหมเพื่อเอื้อประโยชน์กับใครไหม
ครับ
แล้วตรงนี้มันจะทำให้ประชาชนทั่วไปเขารู้สึกว่าเขาเสียเสียโอกาสเสียสิทธิ์ไหมเขาได้รับความเป็นธรรมไหม
ครับ
แต่ตรงนี้มันก็ต้องมองไงนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอะไรเนี่ยนะครับที่เราจะรักษาประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่ให้กับส่วนรวมเนี่ยนะครับคุณคุณต้องคงเอาไว้นะแต่อะไรที่มันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะให้สิทธิ์กับใครนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาเห็นว่า มันทำได้นะครับแล้วก็กฎหมายให้ทำได้อันนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เหมือนกับที่ที่ดินที่ทั่วๆไปที่ใครๆสามารถที่จะครอบครองมีกรรมสิทธิ์ได้อย่างเงี้ยใครมีเงินก็ซื้อไปดิไม่มีใครว่า
ครับ
แต่ตรงไหนที่มันเป็นที่ที่เขาเคยหวงห้ามเคยห้ามเอาไว้เนี่ยคุณอย่าไป ซิกแซกสิ
ครับ
คุณอย่าไปให้ใครเป็นกรณีพิเศษสินะครับแล้วมันก็จะมีการอ้างแล้วก็ทำตามกันนะครับ
งั้นตรงนี้จึงเป็นจุดที่ถ้ามองในแง่การใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย ในฐานะที่ท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรี ท่านมองว่าวิธีการออกลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่เคยปรากฏมาในอดีตเนี่ย ถ้าเทียบผลดีผลเสียจากที่ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วท่านมองว่าผลเสียกับผลดีเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน
เอ่อ ในส่วนตัวผมไม่ไม่เคยอยู่ในสมัยพวกนี้เลยนะครับ
ครับ
ที่ต้องต้องพูดไว้ก่อนเพราะว่าเป็นลักษณะเช่นนั้นตอนนี้มาตราสี่สิบสี่ที่มีไว้นี่ก็ทางคสช.เขาเป็นคนพิจารณาว่าจะใช้ไม่ใช้อะไรอย่างนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยผลได้ผลผลผลบวกผลลบเนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีกรณีไปและทุกอย่างเนี่ยถ้าหากใช้บ่อยๆมันก็พร่ำเพรื่อมันก็มันก็หมดความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ของพวกนี้มันแล้วแต่กรณีต่างๆนะครับผมผมคิดว่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยถ้าหากว่าเกิดปัญหาขึ้นมาคือทางการเมืองนี่ปัญหามันไม่เคยจบง่ายๆนะครับอย่างอย่างที่คุณวีระพูดเนี่ยถ้าเราใช้ไปในในทางที่จัดการกับคนบางคนบางกลุ่มมันก็จะมีคนบางคนบางกลุ่มไม่พอใจนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดปัญหาลูกโซ่ตามมาได้เหมือนกันมันมีเขาเรียก feedback เรื่องของลักษณะเช่นนั้นเมื่อตรงนี้แหละครับที่มันจะเกิดผลระยะยาวเป็นยังไงนี่ยากแต่ว่าถ้าหากว่าในบางกรณีอย่างที่เราเรียกว่าถ้าหากในความคิดเห็นของผู้ปกครองเขาอาจจะหรือผู้ที่เข้ามาอยู่ในอำนาจเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าต้องผ่าตัดสมมตินี่นะ
ครับ
กรณีเหมือนเหมือนอย่างกรณีคนไข้เนี่ยต้องผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดที่จะผ่าตัดยังไงให้ปลอดภัยแล้วผ่าตัดยังไงไม่ให้มีผลข้างเคียงอย่างนี้มันก็กรณีนี้ก็เหมือนกันเออจะผ่าตัดยังไงไม่ให้มีผลข้างเคียงเนี่ยมันยากตรงนี้นะเพราะผ่าตัดมะเร็งก็มีผลข้างเคียงอีกเหมือนกันใช่ไหมครับเอาที่สุดมันไปไม่รอดเหมือนกัน
ครับ ต้องใช้ประสบการณ์แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ ครับ ครับ
คือในหลักของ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 สังคมเนี่ย นักปราชญ์ชื่อรุสโซเนี่ย ชอบสร้างปัญหาเรื่อย
ครับ
รุโซก็บอกว่ามนุษย์คนแรกที่เอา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 ไปปักป้ายว่าที่ดินตรงแล้วก็ล้อมรั้วแล้วบอกที่ดินนี้เป็นของฉันเนี่ยไอ้มนุษย์คนนี้เป็นเป็นขโมยคนแรกของโลก
ของโลก <laughs> คือถ้ามองจุดนี้จะรู้ว่าทุกอย่างมันคือสรรพสิ่งที่อยู่ร่วมกัน
เออคือจริงแล้วในหลักแล้วมันทุกอย่างไม่ไม่เป็นของใครมันต้องเป็นของส่วนรวม ที่ดินที่เรามีอยู่เนี่ยต้องเป็น ของส่วนรวมคือของรัฐ
ครับ
เราอยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละเท่าที่เราจะอยู่ได้ แต่นี้มันก็มีปัญหาว่าในอดีตที่ผ่านมาทำอย่างนั้นไม่ได้มันต้องจำเป็นที่จะต้องให้ชาวนาเขามีที่ดินของเขา
อืม
เพื่อที่จะทำให้เกิดการเกษตรขึ้นมานะครับสมัยก่อนจริงๆที่ดินไม่ได้เป็นของใครโดยเฉพาะนะ
ครับ
มันยังมีการอะไร ลักษณะเหมือนศักดินาสมัยก่อนนะ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ว่าเนี่ยเราก็พยายามห้ามนะภูเขาไม่ได้นะ ที่ดิน
แม่น้ำชายหาด
ติด ที่ดินติดแม่น้ำไม่ได้ต้องให้สาธารณชนเข้าไปถึงได้
ริมตลิ่งครับ ครับ
ฉะนั้นที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเรานี่ <laughs> ไม่ว่าที่ไหนเนี่ยมันก็เป็นงี้ตลอดเวลาโฮเทลใหญ่ๆนี่ติดทะเลเลยนะครับ
ครับ
นะครับพวกฝรั่งหรือพวกเราไปมีสตังค์ก็ไปไปนั่งอยู่
ไม่ได้เลยเขาไม่ให้เข้าแล้ว
สบาย เออ
ไปอยู่เจอ เจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งกั้นมันอยู่หน้าชายหาดเลย
เออ
คนเดินผ่านไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็กั้นรั้วอย่างแข็งแรง
เขาไม่ให้เข้าแล้ว
ผมก็ถามตัวเองเอ๊ะมันสร้างได้เมื่อไหร่อย่างนี้คิดในตัวเองนะมันสร้างเมื่อไหร่อ้าวมันก็เจ้าหน้าที่ไทยแหละที่ทำฉะนั้นฉะนั้น <laughs> จะว่าไปแล้วนี่กระบวนการปฏิวัติปฏิรูปเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมีเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
<laughs> แต่ว่านั่นแหละคอสช.ก็ต้อง <laughs> คิดดูเอ๊ะจะทำยังไงดีจะก่อศัตรูรอบด้านหรือยังไงดี
ครับ
<laughs>
งั้นถ้ามองตรงนี้จุดที่เห็นชัดเวลานี้คือตัวกลไกของรัฐเองนั่นแหละที่จะต้องมีการ
ใช่สิครับใช่ครับ
ปฏิรูปเร่งด่วนที่สุด
ก็ที่เขาพูดกันขนาดนี้ว่าเศรษฐกิจยังไม่ไป
ครับ
ยังไม่ค่อยไปไหนก็เพราะเหตุที่ว่าการใช้จ่ายเงินของภาครัฐไม่ค่อยเดินหน้าใช่ไหมเอ๊ะพูดกันเรื่อยๆนะอันนี้ก็แปลกนะหลายเดือนมาแล้ว
ครับ แล้วกลไกของรัฐที่ไม่เดินหน้าอยู่ในอำนาจใครครับ
ก็ก็เอาก็พวกอธิบดีเนี่ย
ครับ
ผู้ผู้ผู้จะบังคับบัญชาให้โครงการต่างๆเดินหน้า เงินมาแล้วแต่ไม่ใช้ไม่ใช้จ่ายเงินตามที่คิดไว้นี่เขาว่างั้นนะ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ไปตรวจสอบหรอก
แต่นี้พอกลไกรัฐไม่เดินหน้า อำนาจในการจัดการของรัฐก็คือรัฐบาล
ครับรัฐบาล
ก็กลับมากลับมารูปเดิมเลยมารอบเดิมเลยก็คือ
ก็คือก็
ทำไมไม่จัดการกับเจ้าหน้าที่
ทำไมไม่จัดการได้ในที่เอาก็มาพูดกันสองสามวันนี้บอกว่าเอ้าก็คอสช.ไปบอกว่าจะอยู่เพียงปีเดียวข้าราชการก็
ระยะเวลา
ก็บอกฉันรอรออีกไม่กี่เดือนก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เกียร์ว่าง
ครับ
แล้วจะทำทำไม
ครับ
ทำงานบางอย่างมันยากนะฮะมันยากทำทำไมอ้าวนี่ก็เกิดข้อคิดขึ้นมาเขาถึงไปพยายามที่จะไปชี้แนะว่าท่านประยุทธ์ควรจะอยู่ไปอีกสองสามปีอย่างที่โหนโหนวาริน
ครับ ครับผลวารินครับ
พยายามที่จะเขาเรียกอะไรส่งส่งสัญญาณส่งสัญญาณ
คือคือใช้ <laughs> ใช้หลักวิชาทางโหร
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอย่าพูดทีนี้ได้ไหมหยุดหยุดพูดหยุดพูดโดยเปิดประเด็น
เดี๋ยวจะเปิดประเด็น ครับ
มันก็เนี่ยคือสิ่งที่ ตรงกับหลักของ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 รัฐศาสตร์ที่บอกว่า คำพูดเนี่ยออกจากปากของเราไปแล้วมันกลายเป็นโซ่ตรวนนะ
ครับ
เพราะบอกไปแล้วว่าจะอยู่เพียง อะไรนะปี ห้าแปดห้าเก้าตามรถแมพ
ตามรถแมพครับ ตามรถแมพครับ
แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นข้อบังคับที่เราต้องรักษาไว้แต่ว่าถึงตอนนี้ก็มีการเร่งอยากจะให้ท่านอยู่นาน มันก็มีกลุ่มคนเช่นนั้นเนาะ
ครับ
มันก็ การเมืองนี่ยากฮะยากมากมันมันอยู่ที่ว่า ไม่มีไอ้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 หลักสูตรอันไหนที่มันมันมันใช้ได้ได้สำเร็จไม่มีฮะมันอยู่ที่
สูตรสำเร็จ
จังหวะเวลาแล้วก็ทุกอย่างมันก็มีมีเกิดมีเกิดมีดับนะทุกอย่างเป็นเช่นนั้น
ครับ
เราก็มองในด้านดีก็แล้วกันมองในด้านดีนะว่า ทำยังไงจะให้ประเทศไทยเรากลับไปสู่ระบบ <laughs> ที่คุณเวลาพูดนิติรัฐ
นิติรัฐที่ถูกต้อง
ตอนนี้ตอนนี้เขาก็บอกนี่
ถูกต้องและชอบธรรมด้วย
ตอนนี้เขาบอกนิติรัฐแต่ความจริงมันไม่ใช่นิติรัฐขนาดนั้นหรอกมันก็เป็นนิติรัฐที่บวกอำนาจพิเศษนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นขนาดนั้น
งั้นตรงนี้ก็เลยอาจจะมองในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเราใช้อำนาจอย่างเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งสามารถจะใช้ได้ ก็มีหลายความคิดความเห็นที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะใช้ดุลพินิจในการจัดการว่ากลไกรัฐต่างหากที่เป็นปัญหามากอยู่ในเวลานี้กับข้อเรียกร้องที่ประชาชนบอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะมีการใช้อย่างระมัดระวัง กรณีมีการปฏิรูปพลังงาน จะใช้ได้หรือไม่เดี๋ยวคุยต่อช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่รายการสุขสันต์วันหยุดกับข่าวสารสุดสัปดาห์ช่วงสุดท้ายนะครับในประเด็นที่เรากำลังคุยกันถึงข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะการใช้อำนาจในการแก้ไขปัญหาเพื่อประโยชน์สาธารณะของ รัฐบาลอยู่ในเวลานี้นะครับมาตรา สี่สิบสี่ เมื่อมีการนำไปใช้กับกรณีรุกป่า แล้วก็เริ่มเห็นปัญหาชัดว่ากลไกหลักอยู่ที่เจ้าหน้าที่รัฐซึ่งไปดำเนินการหลายเรื่องที่ไม่ชอบแต่กว่าจะได้ที่ดินกลับมา มีเจ้าหน้าที่บางคนพูดว่าถ้าไปดำเนินการโดยรวดเร็วระวังเอกชนจะฟ้องกับรัฐแล้วรัฐต้องจ่ายค่าเสียหาย ครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
หลายท่านอาจจะ วิตกว่า
ครับ
ถ้าทำเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ มันจะต้องเกิดผลกระทบ นะครับทุกเรื่องเนี่ย นะครับมันต้องมีผลกระทบแน่นอน
ครับ
แต่ถามว่านะครับคนเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมอง ผลกระทบเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการได้ประโยชน์และเสียประโยชน์เนี่ยนะครับให้น้ำหนักอย่างไร
ครับ
ถ้าในความเห็นของผมนะ ถ้าผลกระทบนั้นได้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ นะฮะได้ประโยชน์นะ แต่มันจะมีคนที่ได้รับผลกระทบคือเสียประโยชน์เนี่ยเป็นคนส่วนน้อยเนี่ย เลือกทำไอ้ที่มันได้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่เถอะ
ครับ
มันต้องมีคนได้รับผลกระทบส่วนน้อยที่เขาเสียหายนะครับอย่างกรณีนี้ อย่างที่ผมเสนอนะเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยว่าควรจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับจัดการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องทำให้ทรัพยากรเนี่ยนะครับของชาติเนี่ยเสียหายไปเนี่ย
ครับ
ก็จัดการอย่างนี้สิครับ ออกคำสั่งเลย มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย นะครับสั่งใหม่ ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะดำเนินการนะครับเอา พื้นที่ป่าทั้งหมดเนี่ยกลับมาเป็นของรัฐหรือว่าที่ไหนที่มันเป็นของรัฐเนี่ยที่ถูกบุกรุก นะครับแล้วก็ครอบครองเนี่ยให้เอากลับมาเป็นของรัฐเนี่ยให้เวลาหนึ่งปี
ครับ
โดยมีขั้นตอนอย่างนี้ ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยไปร่วมกันนะครับทำงาน นะไปสนธิกำลังกันไปวางแผนร่วมกันทั้งหมดบูรณาการเลยบูรณาการเลยสามเดือนต้องไปตรวจสอบให้หมด ว่าที่ใดเนี่ยเคยเป็นของรัฐมาแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกบุกรุกมันยึดครองไปด้วยวิธีที่ ผิดกฎหมายได้มาโดยวิธีที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือเรื่องสคบินเรื่องการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่จะรองรับได้เนี่ยสามเดือนให้จบ
ครับ
หลังจากนั้นส่งฟ้องศาลนะครับขอความร่วมมือให้ศาลรีบพิจารณาคดี กรณีพวกนี้เป็นกรณีเร่งด่วนเลย นะครับ พิจารณาคดีแล้วออกคำสั่งเลยนะครับเป็นคำสั่งเป็นคำพิพากษาออกมาว่าที่ใดที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับ เพิกถอนให้หมด
ครับ
นะครับ แล้วภายในหนึ่งปีเนี่ยนี่หกเดือนนะต้องให้เสร็จ
ครับ ครับ
ภายในหนึ่งปีก็ไปดำเนินการนะครับรื้อถอนแล้วก็เอากลับมาเป็นของรัฐและประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าตอนนี้เราได้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับอืม
นะครับหนึ่งปีทำได้ ทำให้จบใช้อำนาจนี้ให้จบ แล้วเวลาใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะตัวเองอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะครับเสียเงินนะครับ ในการได้
เอกสารสิทธิ์ครับ
ที่ดินเหล่านี้มาครอบครองเนี่ยคุณก็ไปฟ้องสิครับ
ครับ
คุณจ่ายเงินให้ใครบ้างคุณก็ไปฟ้องเอาสิครับ <laughs> นะเพราะอย่าลืมนะว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานต่างๆเนี่ยไปแอบรับเงินใต้โต๊ะเนี่ยไปทุจริตคอร์รัปชันแล้วเอาทรัพยากรส่วนรวมของชาติไปให้กับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาได้เงินส่วนตัวเข้าตัวนะประเทศไม่ได้นะ
ครับ ครับ อืม
เวลาที่ นะครับทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องเนี่ยใครที่คิดว่าตัวเองเสียหายก็ต้องไปฟ้องกับไอ้คนที่มันทำให้ชาติเสียหายสิครับไม่ใช่มาฟ้องกับรัฐ
ไปจ่ายกับใครอา ครับ
ไม่ใช่ให้รัฐให้คนประชาชนทั้งประเทศต้องมาจ่ายให้ไอ้คนที่คิดว่าเสียหาย
ครับ
แล้วคุณเสียหายยังไงคุณไปฟ้องศาลสิครับ
อืม
แต่อย่าลืมนะ มันมีหลักกฎหมายใช่ไหมคุณได้เลิกคุณก็เป็นนักกฎหมาย
ใช่ๆ ครับ
อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเนี่ยนะฮะผิดทำนองของธรรม
หนี้จากการพนัน
เออ
กฎหมายไม่รับรอง
ไม่รับรอง
เงินจากการทุจริตคอร์รัปชันกฎหมายไม่รับรอง
ก็คุณไปจ่ายเอง อ่าเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยนี่ไงผมถึงบอกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ จะเกิดผลงานจริง ๆ ที่รัฐบาลต้องการ
ใครที่อ้างว่าแล้วมันจะเกิดปัญหามันไม่เป็นธรรมก็เวลาที่คุณได้ที่ของ ส่วนรวมเนี่ยนะครับที่ของคนทั้งประเทศเนี่ยทรัพยากรส่วนรวมเนี่ยคุณได้มาโดยวิธีที่ผิดคุณไปจ่ายเงินซื้อจากเจ้าหน้าที่คุณไปจ่ายติดสินบนคุณไป
ครับ
ซื้อแบบเนี้ย คุณมาฟ้องร้องอะไรไม่ได้นะ อย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นบทเรียนต่อไปเลยว่าใครเนี่ย จะเข็ดและจะไม่กล้าทำเพราะว่าในอนาคตเจอแบบนี้อีกแล้วตายเลยเว้ยเขาลื้อขึ้นมาเขาเจอขึ้นมาไอ้เราเนี่ยไปได้มาโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะ
ครับ
ไปโชว์เอกสารสิทธิ์ต่อไปเนี่ยศาลไม่รับรองแล้วฮะฟ้องร้องขึ้นมาศาลเพิกถอนหมดเนี่ย
ครับ
มันจะมีใครอยากจะได้ผมถามหน่อย และไอ้เจ้าหน้าที่ของรัฐต่อไปนี้ มันไม่สบายใจแล้วเพราะเขาตรวจสอบขึ้นมาติดคุกลูกเดียว
ครับ
ถูกยึดทรัพย์ นะครับ
ต้องทำแบบนี้
มันไม่คุ้มแล้ว
ต้องทำแบบนี้ให้ชัดเจน
นี่ไงคือ ก็คือว่าการที่มันยังทุจริตคอร์รัปชันกันเบ่งบานเนี่ยนะครับเพราะผลตอบแทนความเสี่ยงมันคุ้ม
ครับ
นี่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 ที่ผมเจอมาเลยนะผมทำงานตรงนี้
<chuckles> โดยหลักการเลยครับ
เพราะผลตอบแทนความเสี่ยงในการทำคอร์รัปชันหรือการทุจริตต่อหน้าที่มันคุ้มไงเพราะการอดถูกจับได้ไล่ทันน้อยมากถูกจับได้ไล่ทันแล้วก็ยังมีกระบวนการช่วยเหลือแต่ต่อไปนี้ไม่คุ้มนะครับเพราะถูกจับได้ไล่ทันง่ายสองไม่มีใครช่วยเหลือได้ ติดคุกลูกเดียวถูกยึดทรัพย์หมดถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีใครอยากเสี่ยงอยากจะไปทำอะไรที่ผิดๆอีกแล้ว
ครับ
ควรจะใช้มาตราสี่สิบสี่ทำเช่นนี้ นะครับควรทำเช่นนี้และ เอ่อเลยไปเลย
ครับ
เรากำลังปฏิรูปประเทศเนี่ย กลไกอันหนึ่งเลยนะครับก็คือระบบราชการนี่แหละคือตัวปัญหา
ครับ
คุณเนี่ยนะครับจะปฏิรูปตอนนี้เขียนกันเลยนะจะปฏิรูปแบบนั้นจะปฏิรูปแบบนี้ ผมบอกให้เลยคุณจะมี การเขียนนะครับ โรดแมพคุณจะเขียน อะไรต่างๆนโยบายอะไรสวยหรู แต่มันจะมาจบอยู่ที่การปฏิบัติ
ครับ
<laughs> หรือคนที่จะนำไปใช้นำไปปฏิบัติถ้าไอ้กลไกอันนี้มันไม่ทำเฟืองตัวนี้มันไม่เดิน จบไหม
ครับ
มันก็เป็นแค่นโยบายสวยหรูเป็นแค่โครงการเป็นอะไรต่างๆมันไม่ไป
ครับ
เริ่มแรกในปฏิรูประบบราชการใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่จัดการกับไอ้ระบบราชการที่มันมีปัญหา
ครับ
เหมือนอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ทิ้งไว้เนี่ยนะครับ ภายในหนึ่งปีเรื่อง ที่ดินต้องกลับมาเป็นของรัฐให้หมดภายในหนึ่งปีสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี